สวัสดีค่ะ อยู่กับเอมิโกะขวัญใจสื่อค่ะ Mrs. Charming Queen International 2021 ค่ะ วันนี้เราก็มาสืบสานวัฒนธรรมไทยสู่สากลกันที่วัดพระธาตุดอยคำกันจ้า แล้วก็มารับคำอวยพรมาถวายของขวัญปีใหม่กระเช้าปีใหม่ให้แก่หลวงพ่อวัดพระธาตุดอยคำด้วยค่ะ เราวันนี้เรามาสืบสานวัฒนธรรมไทยสู่สากลกัน แล้วก็มาเยี่ยมชมประวัติแล้วก็สถานที่แห่งนี้มียักษ์คุ้มครองเมืองนี้อยู่นะคะ เราไปรับฟังจากหลวงพ่อกันเลยค่ะ มาตามมาเลยค่ะทุกคน มาแล้ว ก็จะมาสัมภาษณ์หลวงพ่อด้วยว่าเรื่องประวัติความเป็นมาขององค์พระนางเจ้าจามเทวี ซึ่งอดีตชาติคือซึ่งท่านมาเป็นประธานของการสร้างวัดณสถานที่แห่งนี้กันค่ะ แล้วก็ไปเยี่ยมชมกันเลย แล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อด้วยกันเจ้า หลวงพ่อให้พรสำเร็จทุกประการเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเอมิโกะขวัญใจสื่อค่ะ Mrs. Charming Queen International 2021 ค่ะ วันนี้เราก็มีโอกาสมาสืบสานวัฒนธรรมไทยสู่สากลค่ะ ซึ่งมาสัมภาษณ์หลวงพ่อนะเจ้าค่ะก็ต้องกราบขออนุญาตเพื่อสัมภาษณ์หลวงพ่อในประวัติความเป็นมาของวัดพระธาตุดอยคำค่ะ ซึ่งให้สาธุชนทั้งหลายด้วยการเผยแผ่ด้านพระพุทธศาสนา ให้สาธุชนได้รับทราบทั่วกันค่ะ จะอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
วัดพระธาตุดอยคำนี้ อายุ 1,300 ปี
เจ้าค่ะ
สร้างในยุคของพระเจ้า กือนา เจ้าเมืองเชียงใหม่
เจ้าค่ะ
ซึ่งมียักษ์ พ่อปู่แสะแม่ยาแสะคุ้มครองดูแล ยักษ์ทั้งสองนี้ปกป้องคุ้มครองดูแลวัดพระธาตุดอยคำ
เจ้าค่ะ
และได้พระนางจามเทวี มาเป็นลูกบุญธรรม
เจ้าค่ะ
อยู่ดูแลรักษาด้วย
จ้ะ
และให้ พระนางจามเทวีเป็นผู้ดูแล แทนจนวัดพระธาตุดอยคำเจริญรุ่งเรือง
โอ้สาธุสาธุเจ้าค่ะ
คนทั้งหลายก็เลยรู้จัก เลยขึ้นมากราบมาไหว้ สำหรับอายุพระธาตุนั้น 1,300 ปี อายุเก่าแก่มาก
เจ้าค่ะ แล้วเจ้าจามเทวีนี่เป็นผู้ก่อสร้างเป็นเจ้าภาพตั้งแต่แรกเลย ใช่ไหมเจ้าคะ
จามเทวีนี้เป็น ลูกของเจ้าเมืองลำพูน
อืมเจ้าค่ะ
ถูกพญาเยว คาบมาตกที่นี่
อืม
ที่หน้าลานชมวิวนี้
เจ้าค่ะ
ปู่แสย่าแสเลยเอามาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม
อ๋อสาธุ
อยู่ในถ้ำข้างล่างนี้เป็นถ้ำ
เจ้าค่ะ
เป็นที่เก็บทองคำ เลยให้ชื่อว่าดอยคำ
จ้ะ
นี่แหละ
อ๋อก็เลยประวัติความเป็นมาชื่อของพระธาตุดอยคำเป็นทองคำ
เป็นทองคำ
อ๋อเจ้าค่ะโอ้หนูก็เคยได้ยินข่าวว่ามียักษ์รักษาเมืองที่นี่เอาไว้เพื่อคุ้มครองเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ยักษ์แสย่าแส
จ้ะ
เป็นยักษ์รักษาเมืองเชียงใหม่
และส่วนมากคนที่มาบูชาแล้วก็เชื่อในศรัทธาองค์พ่อปู่ทันใจ อย่างเงี้ยคือส่วนมากเขาจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรนอกจากขอเรื่องหวย <laughs> ท็อปฮิตคือไม่ใช่เรื่องหวยอย่างเดียวแน่นอนเจ้าค่ะ
ขอได้ทุกเรื่องเลย
ขอได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ฮะ
จ้ะ
โดยเฉพาะตอนนี้เรื่องที่ท่านช่วยไว้ที่สุดคือโรคภัย
โรคภัยไข้เจ็บเห็นมีองค์ยักษ์องค์ใหญ่องค์หนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเพิ่งมาสร้างใหม่ใช่ไหมเจ้าคะ
อ่าฮะ เออเออ ฮะ ใช่ฮะเขาเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ
จ้ะ อ๋อท่านท้าวเวสสุวรรณเพื่อป้องกันปกป้องคุ้มครองเมือง
ปกป้องคุ้มครองพระศาสนา
อ๋อเจ้า จ้าสาธุเจ้าค่ะ
อ่า อ่า
ก็ท่านท้าวเวสสุวรรณก็จะได้ปกปักรักษาแก่กัลยาณมิตรที่รักทุกๆคนที่มาทำบุญที่นี่แล้วก็คนที่อยู่ที่เมืองนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ ฮะ
ในอดีตอะค่ะซึ่งเราก่อสร้างที่เนี่ยซึ่งหลายหลายยุคหลายสมัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้หลวงพ่อแบบอธิบายคร่าวๆนิดนึงว่าเจ้าจามเทวีหรือองค์หลวงพ่อได้มาอยู่ที่วัดนี้นานหรือยังอย่างเงี้ยเจ้าค่ะประวัติความเป็นมา
อ่าฮะ จามเทวีนี่
จ้ะ
มาอยู่นี่ พันกว่าปีแล้ว
ตั้งแต่รุ่นแรกเลยใช่ไหมเจ้าคะ
รุ่นแรกเลยฮะ
คืออายุวัดนี่พันกว่าปีโหมากกว่าหนู
ฮะ
ไม่รู้เกิดกี่ภพกี่ชาติเลยจ้ะ
อ่า
<laughs> โยมก็ดีใจเหมือนมีสื่อแบบทุกครั้งที่ลูกมาที่นี่ลูกก็รู้สึกปลื้มปิติในทุกๆครั้งทั้งๆที่ลูกเป็นคนเกิดกรุงเทพไม่ใช่คนเชียงใหม่
อืม อ่า อ่า นะ
แต่รู้สึกว่ามาที่นี่ทีไรก็รู้สึกปลื้มปิติสบายใจ
ได้นะ
แล้วก็ขอให้หลวงพ่อฝากสาธุชนนิดนึงทั่วโลกได้มาสักการะกราบบูชา
อ่า อ่า
เจ้าค่ะ
ก็ขอ
ค่ะ
กราบเชิญชวน
ค่ะ
ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา
จ้ะ
ให้มาร่วมกัน
ค่ะ
มากราบมาไหว้ ให้มาร่วมกันสร้างวัดพระธาตุดอยคำ
เจ้าค่ะ จ้ะ
เพื่อให้เจริญสืบต่อไป
ก็สุดท้ายนี้ก็กราบอนุโมทนาบุญทุกๆบุญค่ะที่เราได้ตั้งใจทำไว้ในภพชาตินี้ค่ะแล้วก็ขอผลบุญส่งผลให้แก่กัลยาณมิตรที่รักทุกๆท่านนะคะมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พองมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือไว้สร้างบารมีทุกๆท่านจ้า
โอ
เชื่อมั่นพลังความรักความศรัทธาในตัวเราจ้า
้ น่า น่า
รักนะจุ๊บๆทุกค นอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ หลวงพ่อชอบ <laughs> no no สาธุเจ้าค่ะ ปลื้มมากเลยค่ะ เยี่ยมชมวัดกันค่ะ แล้วก็เราไปกราบสักการะด้านในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เราก็มาชมวิวจุดชมวิวกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นลานนะคะ ชมวิวของ มองได้ประมาณ 360 องศา มุมนี้นะคะก็จะเป็นอากาศดีมากเลยมุมนี้ค่ะ ก็มากราบสักการะบูชากัน องค์นี้ก็จะเป็นพระปาง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นพระนอนนะคะ แล้วก็เรามาเยี่ยมชมวิวกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ unseen ที่นักท่องเที่ยวทุกๆคนนะคะ ชอบมาถ่ายรูปกันนะตรงจุดๆนี้ค่ะกราบอนุโมทนาสาธุทุกบุญเจ้าค่ะ เราจะพาไปเวียนประทักษิณกันค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่นี้นะคะ เชื่อกันว่าการเวียนรอบโบสถ์นะคะ เพื่อเป็นการเปิดทางมาแห่งทรัพย์ และเสริมสร้างเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ เพราะว่าโบสถ์นี้นะคะไม่ธรรมดาค่ะ มีอายุมากกว่า1,000 กว่าปีค่ะ เรามาเวียนประทักษิณกันเลย ก็พาทุกคนนะคะมาร่วมเดินเวียนประทักษิณเพื่อเปิดทางมาแห่งทรัพย์เปิดสิริมงคลกันค่ะ มากันเลยค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันจ้ะตั้งนะโมสามจบแล้วก็อิติปิโสเดินรอบเวียนประทักษิณ3รอบกันจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนุตตโรปุริสธรรมสาธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติครบ3รอบแล้วเราก็มาขอพรกันค่ะ ทุกๆบุญที่ลูกได้ตั้งใจทำไว้ในภพชาตินี้ ขอบุญส่งผลเป็นพลวะปัจจัยในการเสริมสร้างบารมีช่วยเปิดทางมาแห่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดทั้งมวลจากอดีตชาติทุกภพชาติที่ลูกได้สร้างไว้มากองณบัดนี้ เพื่อเป็นพลวะปัจจัยในการสร้างบารมีเพื่อทนุบำรุงด้านพระพุทธศาสนาสืบไปตราบรุ่นลูกรุ่นหลาน โอเคสาธุ ก็ปิดท้ายรายการกันวันนี้นะคะ ที่วัดพระธาตุดอยคำค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสร้างองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ เพื่อเป็นแลนด์มาร์ค unseen เพื่อให้ทุกๆท่านมากราบสักการะบูชาณสถานที่แห่งนี้นะคะเราก็ ขอเชิญสาธุชนและกัลยาณมิตรที่รักทุกๆคน FC นะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมบุญกันได้ที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ เราก็อยากอนุโมทนาบุญร่วมกันมาเป็นสะพานบุญให้แก่กัลยาณมิตรที่รักทุกๆท่านนะคะ เพื่อมาร่วมบุญร่วมกันณวัดพระธาตุดอยคำค่ะ แล้วก็ขอบุญใหญ่ในครั้งนี้ส่งผลให้ทุกๆท่าน มั่งมีสีสุขมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือไว้สร้างบารมีกันไปทุกภพชาติเลยค่ะ รวยลูกเดียวเท่านั้นเจ้าค่ะ ฟ้าสั่งให้รวย สาธุสาธุสาธุปลื้มมากเลย